ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่า โอ้ย ใช้ถุงมือไม่ได้เด้อแฮมแต่เด้อเล็กนี่นะฮ้อนแต่ได้ ต้องได้ใช้ถุงมือเด้อเฮ้ยเอ้ย
เด็กจับเด็ก
อ้าวไปจับเหล็กไม่มีถุงมือก็ไม่ได้ทีอย่าชี้ นั่นแหละมันถุงมือก็ ไม่ต้องสองข้าง อันเล็กเงานี่เอาไว้บ่
ยาว แยกว่าจะอะไร
แยกตัวเลอตัวเงานี่ตั้งห้าตัวตั้งห้าไปกองไว้นะฮะตะกอน
สั่งไปย้อนขึ้นรถ
รสชาติอันนี้นะบอก
แรงก็แรงพลากจบ
อันนี้เอาไว้
อันนี้บอกโคโลนี่ดิ
ฮะ โอ้ยเสือ
ซีบัก
ยาวก็แยกต่างหาก
ซีนี่วะ เพราะมันคันเล็กแบบนี้ก็ราคาเดียว
บอก
เล็กแบบนี้อีกเล็กรอเล็กหนาราคานี่ ถ้าแยก
อันดับแรกเอาต้นไม้นี่
ฮะ
เคลียร์ต้นไม้ก่อน
ต้นไม้ห้องบอก
อืม
แอน ไปเอารถสามล้อมาเอาต้นไม้ไป
แม่นบ่อนเอาแบบไปใส่ มันใช่
คอยขับรถยนต์
โอ้
ฮะ
ปิดประตูแป้งตะบง
เปื่อยแล้วตากแดด
ย่า
เออ
ไม่ไว้ใจคอยขับรถยนต์บอก
แดดเปื่อยแล้ว
นี่บอก
เออ
เขาเจ้าอันเจ้ามีแล้วจะเอารถ
คือใจทีเนาะ
อันนั้นมาแล้วมาแก้นี้ไปนี่นี่
ดอกยังก็
เอาเรารถเอารถไปนี่แก้ไป
แม่บริษัทน้ำน้องเลยตาย
อืม
แต่ว่าดอกเขาเหี่ยว
กินดอกตลอด
มีเหี่ยวแต่ต้น
ใบบ่มี ใบมีหน่อยเดียว
ทำปืนแล้วบ่นั่น
หืม
จ้า
เออ
รถทำปืนแล้วบ่
เออ
จัด
เอาเอาเอาเจ้าไปเอารถมานี่มาเอานี่ไป
จัดไป เดี๋ยวคอยเอามาแป๊บนึง
มันดอกหมดแล้ว
เออเออ
ดอก
นึกว่าจะใส่รถยนต์ก็คอยจะได้ขับ
โอ้เอารถอันนั้นมารถสามล้อนะมา
ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกแน่นอนเลยงวดนี้
เมื่อถ้าไป
เพราะว่าคอยยืนดูแล้ว
ถ้าไปแล้วมันอยู่ซิเลอร์นั่นน่ะหมูนะ
ทำเหมือนย่าอย่าเรียกว่าเอ็นไปเอา
นี่
หมูนะถ้าไปแล้วมันอยู่ซิเลอร์
สำล้อมาแน่
ยังกันนะ
หมูนะถ้าไปเบิ่งแล้วมันอยู่ซิเลอร์
มันมันก็ย่างแตกส่วนๆอยู่ทางแหล้ว
มันได้ทางออก
นี่ตายังวะ
ได้เห็นเห็นนี่บ่หูมันออก
ตา นาเราอยู่ใกล้แล้ว
ย่าเอารถลูกชายเจ้าออกแน่
คุยเราเลี้ยงเราไล่ให้
เอารถลูกชายเจ้าออกแน่แล้วก็จะถอย
อันได้คนไหลเฮาอยู่บ่ อัน
ตาแล้วนะตาแล้วมันคอกไก่
ฮะ
จ้าเฮ็ดคอกเป็ดแหละ
แล้ววันนี้เราเอ็ดเอ็ดเลิกวันนี้อัน เราเราไปอาเธอเราบ่หูมัน
เขาบอกรถไถแหละดันซอยเราจะเดียว
เราขี่รถไถไปบ่เมื่อเช้านี้
บอกว่าขี่มอไซค์ไป ได้ไหมเขา
เอาไหมกิน เอาแรกอีก
โอ้ เลี้ยงคือเดียวนะ
เขาเนื้อสองเดือนเลย
แม่นอยู่
กินรถกินรถ
นี่มันผุพังแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็เลยจะไป เอาไป ทำความสะอาดออก ทีแรก มันก็คือมีออกก็ออกคือออกมีออก รู้สึกจะออกคือมีออกเลยสั่งเขาเขาโต้แข็งใช่ไหม
อะไรว่าเกิดก่อนเกิดก่อนหน้าผ้ามาตัดที่ไหนจากอะไร
พาก็ไม่เอามาลูกเสือเจ้าพามาอยู่บ่
บ่ ไม่ได้เอามา อีกก่อนว่างอยู่ใกล้
พาก็เอาลงมาแล้วจะลง
อยู่ข้างในน่ะบ่มีไง
ฮะ
ไม่หอก็เสียก็มีเอาผ่าน กองมาไกลไกลต้นไม้แน่ก็ได้มันบ่มัด
มาแล้ว เอฟ ซี
กองไว้ใต้ต้นไม้น่ะ
เตรียมขน
ฮะ
มันแข็งน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเอากล้องมากล้องตั้งกล้องย่าดีกว่า
มาพ่อเดี๋ยวมาหามันนี่เลยเนี่ยหามันนี่เฮือนเนี่ย
ได้ค่ะ
มาหามาหาม
น้องมาหาไม่ว่า
มาหามออก
เดี๋ยวตั้งกล้องนู้นก่อน มันห่อนมันห่อน เตรียมเตรียมขน เอฟ ซี ตอนนี้รื้อแล้วกาแฟ รื้อแล้ว นะต้องเอาข้างนี้เข้าไปก่อน
ถ้าคนบอก
เออต้องเอาตรงนี้
อ้าวมันมีเชือกเด้นี่ เอาเออ เอามา
อันนี้เนี่ยจะลองดู
กลับ โอ้ โหมันหนักอยู่เด้ มา มาซอยกันมันหนักอยู่
ปูนบ่
จ้ามาลุงเสือมา
ว่ามันมันมีแต่ไม้บ่แม่นบ่
เออใครมาซอยก็คอยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เป็นต้นไม้ปลอม
บ่ซื้อจักเทื่อบ่
มันมันมีก้อนในนี้ไงมันก็เลยหนัก อ่ะนี่ลุงเสือลุงเสือลุงเสือจับนี่
รวยรวย รวยเออ
แล้วหันไปทางรถอ่ะหนูอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวตาส่งอยู่
จ้าจ้าโอ้ยจ้าลงอยู่
อัน โอ้ย
เออพอลุงเสือมาปุ๊บเบาเลย
หาตัวกันดอก
เบาหิวเลยงานนี้
ตัวกัน คนละเม็ดละแม่ง
เออ เออเออ มันเป็นปูน อ่ะ อันนี้บาย่านี่แหละ
แม่นเอาให้โลด
เออเออเออเอา
หางอค่อยเดี๋ยวนะ
โอ้ดาด้าเอ้ยไปใส่หมวกใส่ยางมาเถอะ
เอาก็ค่อยยังไม่ทันได้เตรียมพร้อมหน่อย
เป็นเป็นลมเด้
ว่ามันยางหนักอยู่ดอก
มันห่อนมันห่อนเด้
โอ้ยนี่เบิดมันก็แตกแล้วเนี่ย ช่วงแตกแล้วทุกคน ที่นี่มัน ฮะ
ตกใจมีกระเตะอะไร ก็ทำให้ตก แล้วอันนี้ไม่เอาไปด้วยเหรอ
หืม
เนี่ยเศษนี้น่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยทิ้งได้แล้วเนี่ย
เออตัวเรื่องมันเป็นกระทิงมันแล้วมันเสร็จ
นี่น่ะ ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ยน่ะ
เอาไปโลด
เออ มันเผาได้ให้บอกว่า ตรงนี้ไว้หนูรุ่นแหละ อืมลองครับ
ไม่ไรไม่ไร
ไปไปไป
ใครมาขับรถนี่ นี่มันนี่ห้ามก่อนว่า
มันไม่มีใครครับมันไหล พื้นมันไม่เสมอ
เล็ก เอาเล็กที่ห้องรอห้องรอ
อืม ห้องล่อมันไหวยาก
มันไหลใส่นี่แหละมันไหลใส่
อืม
โอ้ยวันนี้แดดดีนะ เอฟ ซี ใครมีผ้าห่มตากข้างล่างวันนี้ ไม่เอาไม่ได้มีไม้กวาดแล้วเนาะ เก็บเลย
จ้า
อ้าวย่า
เอาไปพู
ไปเลย
โอ้ มันคือเล้ง โอ้โอ้โอ้ตามเพนเลย
ตามไปเนาะ
ไปวิทย์อยู่บ่ได้นี่ อันไหน
สั่นตึงๆอืม
นี่บ่ ไม่เด้ค่ะ
เอาไปที่
เอาขึ้นนี่บ่
อันนี้จะไม้เป็นเส้นไปเพื่อเอารถนี้ ไม้เส้นนั่นเส้นเอารถนี้
จ้า มาถึงแล้วบอก มาแล้วเอ็มมูนาย
แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเจองานของหวานพอดีเลย
อันนี้ค่ะ
ของหวานหวาน
ของหวานแบบนี้
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวจะมาเจอของหวาน
อันนี้มันมัน
มันใส่ได้อยู่
เอาไปไว้ใส่
นี่แม่ได้ตีเส้นนี่บ่
วางไว้นี่ก่อนเนาะ
พอละตีเอสเพดานนี่ได้อยู่ประมาณ
โอ้ย โอ้โหโทรศัพท์ร้อนนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ร้อนมาก ดับซะแล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ
ติดแดงนะพี่น้องติดแดง
บ่าวมืดเป็นคนลื้อกับลุงเสือนะคะสวเป็นคนเก็บ น้องปู้เป็นคนหน อ่า ตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ